เรื่องทางเดียว
เภสัชกรหนุ่มเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิต ทางสายแรก อนาคตมั่นคง ประกอบอาชีพที่มีรายได้สูง มีบ้านหลังใหญ่ มีรถเก๋งคันงาม เงินทองมากมาย และมีสาวสวยๆ ทางสายที่สอง อยู่กับคนยากจน คนไร้ที่พึ่งพิง คนด้อยการศึกษา คนเจ็บคนป่วย เภสัชกรหนุ่มจะตัดสินใจอย่างไร แน่นอน ใครก็คิดว่า เขาต้องเลือกทางสายแรกที่ทำให้มีอนาคตมั่นคง มีบ้านใหญ่โต รถเก๋งคันงาม เงินทองมากมาย และสาวสวยๆ แต่ผิดคาด เภสัชกรหนุ่มผู้นี้เลือกใช้ชีวิตที่จะอยู่กับคนยากจน คนด้อยการศึกษา คนไร้ที่พึ่ง คนเจ็บคนป่วย เพราะเภสัชกรหนุ่มคนนี้ได้ตกหลุมรักของพระเยซู
ในพระธรรมยอห์น บทที่ 21 ข้อที่ 15 ถึง 17 พระเยซูตรัสกับเปโตรถึง3ครั้งว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย เจ้ารักเราหรือ เปโตรตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสแก่เขาว่า จงเลี้ยงแกะของเราเถิด
ขณะนี้เภสัชกรหนุ่มในอดีต ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีของพระเยซู อยู่ที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ ท่านผู้นี้มีชื่อว่า อาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์
ทรงให้ถ้อยคำสอนเราทุกเช้าค่ำยามเราอธิษฐาน นำเราเข้าไป ใน วิญญาณด้วยโปรดปรานและเมตตา เสียงเบาๆจากคำของพระเจ้า ยามเราเฝ้าทูลหา ไม่เคยทอดทิ้ง เรา สักอย่างเมื่อปรารถนา ไม หาพระองค์ ทูลเกล้า คอยรอ คอยฟังสัญญาณพ่อ คลอน้ำตาหยดลง ด้วยความเข้าใจ ใน พระองค์ด้วยใจล้นรักการทรงเจิม ถึง เวลา องค์พระวิญญาณนำหน้า มาช่วยเสริม ด้วยพลังด้วยไฟ ให้ปรุงเพิ่ม ให้ต่อเติมล้นเต็มวิญญาณ ทูลเกล้า คอยรอ คอยฟังสัญญาณพ่อ คลอน้ำตาหยดลง ด้วยความเข้าใจ ใน พระองค์ ด้วยใจล้นรักการทรงเจิม ถึง เวลา องค์พระวิญญาณนำหน้า มาช่วยเสริม ด้วยพลังด้วยไฟ ให้ปรุงเพิ่ม ให้ต่อเติมล้นเต็มวิญญาณ
ครับขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่มีโอกาสได้เล่นละครสั้นๆแล้วก็เป็นตัวแทนของพระอาจารย์สมเกียรตินะ ผิดพลาดไงก็ขออภัยนะครับผมแล้วก็ครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์สมเกียรตินะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์ของเราก็ผู้อาวุโสในกลุ่มสะมาเรียเล็กๆของเรานะฮะมอบรางวัลให้กับท่านอาจารย์ครับผม